สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้ก็ไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ หลังจบเกมที่เอาชนะศรีลังกานะฮะไปด้วยสกอร์ขาดลอย สี่ประตูต่อศูนย์นะครับในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งก็ไทยเราเนี่ยได้ สอง ประตูจากจู๊ดเบล และอีก สอง ประตูจากธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรและหันษาเหมวิบูลย์นะฮะจบเกมนี้นะครับก็ทำให้ทัพช้างศึกนะครับมีอยู่ สิบสอง คะแนนจากทั้งหมด ห้า นัด ไปดูกันที่สัมภาษณ์ของทางแอนโธนีฮัดสันนะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็บอกว่านะครับเรามีการเตรียมทีมค่อนข้างสั้นนะครับแต่ก็ภูมิใจกับลูกทีมทุกคนศรีลังกาก็เล่นได้อย่างซับซ้อนมีการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นแต่สุดท้ายนักเตะของเรานะครับก็ทำออกมาได้ดีและขอบคุณลูกทีมทุกคนนะครับกับผลงานในเกมนี้ผมเองก็ต้องยอมรับนะครับและน้อมรับว่าผมโฟกัสเล่นเกมรุกเป็นหลักเราเล่นเกมรุกได้ดีแต่เรามีเวลาโฟกัสสองวันเท่านั้นกับเกมรุกรูปเกมก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งผมก็พยายามใช้เวลาที่เหลือนะครับจากนั้นพยายามโฟกัสเกมรับซึ่งตอนเจอกับศรีลังกาไม่ง่ายเลยพวกเราก็มีความกดดันสูงเหมือนกันนะครับแต่นักเตะทุกคนก็สามารถทำงานออกมาได้ดีมากขณะที่ทางจู๊ดเบลนะครับกองหน้าที่ค้าแข้งอยู่ลีกต่างประเทศนะฮะก็ได้บอกนะครับหลังจากที่กองหน้าทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้นะฮะยิง สอง ประตูนะครับในเกมพบกับศรีลังกาก่อนพาทีมชนะ สี่ศูนย์ นะครับโดยจู๊ดเบลก็บอกว่าอย่างแรกเลยนะครับรู้สึกภาคภูมิใจนะฮะที่ได้มารับใช้ทีมชาติไทยครั้งนี้ทั้ง สอง เกมนะครับก็เพื่อนร่วมทีมเฮดโค้ชและทีมงานสตาฟก็ได้ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผมอย่างมากนะครับอย่างที่สองนะฮะคือเกมที่สองในแคมป์นี้เราจบด้วยชัยชนะ สี่ศูนย์ และผมทำประตูได้ด้วยก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เข้ามาช่วยทีมชาติไทยในแคมป์ครั้งนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำรวมถึงแอนโธนีฮัดสันนะฮะที่มอบโอกาสครั้งนี้ให้กับตนด้วยนะครับในการมารับใช้ทีมชาติในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติไทยโดยหลังจากนี้นะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็จะมีโปรแกรมแข่งขันในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี นัดที่ หก โดยการเปิดบ้านพบกับเติร์กเมนิสถานนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับแฟนบอลชาวไทยก็สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้นะฮะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube bg sports และ Truevisions now นะครับรวมถึงก็ไทยได้เล่นในบ้านด้วยนะครับก็ต้องลุ้นว่าจะแข่งขันที่สนามใดนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ